นี่คือเครื่องบันทึกเสียง เอ ไอ นะครับ ตัวช่วยสรุปบทความที่ทำขนาดมันเล็กกว่าเดิม กับ Podnote Pin นะครับ เครื่องบันทึกเสียงอัจฉริยะ ที่จะทำให้ชีวิตนะครับง่ายขึ้นมากๆ แค่กดอัดเสียงนะครับ ตัวเครื่องจะทำการถอดเสียงด้วย เอ ไอ นะครับ และสรุปบทความมาให้แบบนี้เลย และถอดคำพูดมาแบบละเอียดมากนะครับ แบ่งเป็น paragraph ให้เลย หรือจะดูแบบเข้าใจง่ายนะครับ เป็น mind map แบบนี้ก็ได้ คือไม่ว่าจะเอาไปใช้เรียนนะครับ ฟังสัมภาษณ์หรือบทสนทนาเนี่ย คือจะระบุให้เลยนะครับว่าใครพูดกับใครนะครับ มีกี่คนในเสียงบันทึกนี้ และยังจะตัดช่วงที่เงียบนะครับ หรือช่วงที่ไม่สำคัญเนี่ยออกให้ด้วย เจ๋งมากนะครับ และน้องยังรองรับการแปลนะครับได้ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ภาษา อย่างในคลิปนี้นะครับก็พูดภาษาอังกฤษล้วนนะ ก็แปลออกมาได้แบบนี้เลย ตัว Pod นะครับออกแบบมา สอง ดีไซน์นะ ทั้งแบบการ์ดนะครับและแบบ pin แบบ pin จะขนาดเล็กนะครับ น้ำหนักเบาแค่ สิบหก กรัมเท่านั้นเอง ในกล่องก็จะมีเข็มขัดแม่เหล็กนะครับและคลิปหนีบมาให้ เอาไปหนีบกระปกเสื้อนะครับหรือไปติดกับแม่เหล็กตรงไหนก็ได้ สามารถบันทึกเสียงต่อเนื่องนะครับได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมง หรือในโหมด standby นะครับก็พร้อมใช้งานถึง สี่สิบ วันเลย พื้นที่จัดเก็บ หกสิบสี่กิกะไบต์นะครับหรือจัดเก็บบนคลาวด์เนี่ยก็ได้แบบไม่จำกัด เป็นอุปกรณ์ผู้ช่วยนะครับที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมากๆ ทั้งใช้ทำงานนะครับใช้เรียน จดเลคเชอร์สำคัญสำคัญนะครับสัมภาษณ์หรือแอบบันทึกเสียงสนทนานะครับก็ทำได้ ขนาดก็เล็กนะครับน้ำหนักเบานะใช้งานสะดวก ส่วนคลิปหน้ามารีวิว gadget ของใช้ไอทีตัวไหนฝากกดติดตามช่อง EAZY Snap แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า